ส่งภาพมันตั้งแต่ตอนเล็กครับ
น่าจะเป็นประมาณ2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้วแหละครับ
น่าจะเป็น2 ปีที่แล้วนะครับ
พอผมดูภาพที่เขาส่งมานะครับ
ครับผม
มันคล้ายลักษณะเหมือน
เมื่อได้กินทุกวันทุกวันก็จะเริ่มชินก็จะเริ่มผูกพันกัน
ครับผมพบกับเรา ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบครับผม
แต่เรายังไม่ได้พาน้องออกเดินนะคะต้อง ขี่ในหลักที่ผูก ก่อนนะคะเพื่อสร้างความคุ้นเคยนะคะ
ครับผม
สร้างความคุ้นเคยกับควานใหม่นะคะช้างใหม่ เพราะว่า อยู่ทางเหนือนะคะน้องจะไม่ค่อยได้ขี่คอแบบนี้นะคะ ทางนู้นจะปล่อยช้างเดินเลยนะคะ แต่พอมาอยู่สุรินทร์นะคะเราต้อง ฝึกขี่นะคะฝึก ขี่คอนะคะ สร้างความคุ้นเคยด้วยการ ป้อนกล้วย
เดินทั่วเดินลงแล้วไปฟัง เอา ใหญ่ว่านักนี่ว่าอยากด้วยก็ ตัวใช่ นี่เนาะ
ก็ช้างนะคะเขาได้กินเขาก็จะเริ่มชินนะคะ เมื่อได้กินทุกวันทุกวันก็จะเริ่มชินก็จะเริ่มผูกพันกัน
เอา
ย้ายหลักนะคะย้ายหลัก ไปอยู่ตรงกลาง
ลากตัวมาในห้อง
ฮะ
ท่วม
เป็นการสร้างความคุ้นเคยนะคะทุกท่าน ฝึกขี่คอนะคะ ฝึกขี่คอในหลักก่อน
เดิน ว่าเราบ้านชลาแทนทูโด เดินนี้มองยิงตัวกูก็ละพื้นด้วยกัน เดินนี้ แทนทูโดมวย พ่อ อี โอ้ตัวมันโน่หรอวะ สูงครับ ใครนักแยกจะละสีตะบิโอ้เราไปขัดตรงนี้
สูง
เนาะ
เป็นยังไงนั่งคอ นั่งหลัง ก็เป็นการฝึกนะคะฝึกนั่งหลังช้างนะคะสร้างความคุ้นเคยกันก่อนนะคะ ก่อนจะออกสนามจริงนะคะทุกท่าน
นี่ข้างมัน นี่
เพราะว่าอีก 2-3 วันนะคะเราก็จะได้พาน้อง ออกเดินนะคะออกเดินด้วยการ
ตัดจีละตัดน้อย
ขี่หลังอย่างนี้นะคะ ก่อนจะออกเดินนะคะ 2-3 วันนี้เราต้องฝึกขึ้นฝึกลงในหลักก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ก็น้องยังส่งไม่เป็นนะครับ
น้องทำอะไรยังไม่เป็นเลย
น้องนอนกินอย่างเดียวครับ
ก่อนขึ้นก็สั่งให้นอนนะคะ
เย้
ก็ที่เห็นเราใส่โซ่นะคะทุกท่านต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพราะว่า คือน้องเป็นช้างใหม่นะคะเป็นช้างใหม่ สดๆใหม่ๆเลยนะคะเพราะว่า ยังไม่รู้อะไรหลายๆอย่างนะคะธรรมเนียมวัฒนธรรมของชาวบ้านเรานะคะต้องมาฝึกใหม่ ก็ป้องกันอันตรายนะคะเผื่อน้องวิ่งหรืออะไรอย่างนี้นะคะเราต้องใส่โซ่ก่อนนะคะ ต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะคะ ไม่ได้มีเจตนา ใดๆทั้งสิ้นนะคะก็ เลี้ยงเขาก็อยากให้เขาเป็นเด็กดีนะคะ เป็นเด็กดีมาเลี้ยงง่ายๆมาค้ำมาคูนนะคะ ไม่ได้มีเจตนาใดๆเลยนะคะ ค่อยๆฝึกกันไปวันละเล็กวันละน้อย มาขึ้นอย่างนี้เหมือนตัวสูงเนาะพี่ควาน
โอ้สูงมากเลยครับ
ค่ะ
สูง ก็ จากพื้น มาบ่าตรงเนี้ย
ค่ะ
น่าเกือบจะถึง2.50 เมตรมั้งผมว่า ได้อยู่2.30 เมตรครับประมาณนะแค่ประมาณ
หนุ่มวัย11 ปีของเรานะคะ
ตอนแรกว่า11 ปีแต่ที่จริงแล้วอยู่ ใน
คอม
หมายเลขของแกครับ
วันนี้เราก็ไป
แค่ 10 ปี
แจ้งทะเบียนนะคะทุกท่าน
แค่10 ปีไอ้ไปดูชัดๆก็10 ปี
วันนี้เราไปแจ้งทะเบียนที่อำเภอนะคะ
อำเภอครับกับปลัด
กับปลัดในอำเภอของเรานะคะ
ทั่วเปีย อำเภอจาเปีย
คืออำเภอท่าตูมนะคะ
ครับ
แจ้ง
คือเป็นหนุ่มสุรินทร์เต็มตัวแล้ว
เป็นหนุ่มสุรินทร์เต็มตัวแล้วนะคะ
ช้างสุรินทร์ช้างสุรินทร์เต็มตัวแล้ว
สุรินทร์เต็มตัวแล้วนะครับ
จากหนุ่มเหนือเป็นหนุ่มสุรินทร์เต็มตัวแล้ว
บน
โอ้
ฝึกความคุ้นเคยนะคะ วันละเล็กวันละน้อย
นี่ทางนี้เดินนี่
เอา
ไปตรงนี้ต่อทันที
เอา
ขึ้น
มาเยอะตั้งเสือเลย นี่จับยิงนี่
อืม
เอา
กำแพง
ว่ามันไปยิงเลยไปยิงเลย ไปกองเลย กองต้อย
โอ้ละบอ
โอ้ยเนาะ
มองลูกคือดูสิ มองคือ
เอ๊ะใส่ดูหน่อย
ครับ
ครับผม
ยังถูก
ครับผมเฮ้า
เออเอา
เฮ้
เอานี่เออเอา
เอานี่เอาตามเอา เออเอาเออเอาเออแฟนที่ใส่ตาเอาเออเอานี่ เออเอา เอ๊ะ เอา ดีดีดี
อ่ะ
มา
ครับผม ก็มาตามนัดนะครับ ก็เห็น FC
เอา
หลายท่าน อยากให้ผมมาสัมภาษณ์คุณพ่อนะครับ สัมภาษณ์เรื่องพลายบุญมีนะครับด้วย เหตุผล ประการใด ถึง ได้มาพบเจอและได้มาอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องกวยอาเจียงครับผม
มาแล้วครับตามนัด
คือเบื้องต้นนะครับ
ครับผม
ช้างเชือกนี้นะครับช้างพลายบุญมีนะครับ
ครับ
มีในหน้าจากภาคเหนือครับส่งภาพมันตั้งแต่ตอนเล็กครับ
น่าจะเป็นประมาณ2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้วแหละครับ
น่าจะเป็น2 ปีที่แล้วนะครับ
พอผมดูภาพที่เขาส่งมานะครับ
ครับผม
มันคล้ายลักษณะเหมือนไอ้พลายสักใบเมื่อตอนเล็กๆนะครับมันคล้ายกันมากเลยครับ
เหมื อนพี่ใหญ่ของเรา
ครับเหมือนพี่ใหญ่ของเรานะครับตอนนั้นอ่ะ
เหมือนพี่ใหญ่ของเรา
ผมเลยพาเขา ไปตามไอ้ภาพที่ช้างตัวนี้แหละครับตั้งแต่เล็กๆครับ
ครับผม
ไปตั้งแต่เช้าวันนั้นนะครับ
ตั้งแต่เช้าเลย
ไปตั้งแต่เช้าถึงนู้นก็ประมาณบ่าย 2 โมงกว่าครับ
โอ
รถ้ขึ้นเขาขึ้นอะไรครับอ้วก ไปหลายครั้งแล้วครับ พอดีไปเจอปุ๊บมันหัวใจมันวาบเลยครับเหมือนกับเอ๊ะทำไมมันเหมือนไอ้พลายสักใบตอนเล็กๆครับ
คือสะดุดเลยสะดุด
สะดุดเลยโอ้ไปถึงแล้วสะดุดเลยว่า
ชะงักชะงักแป๊บหนึ่ง
เนี่ยแป๊บหนึ่งนะทำไมมันคล้ายพลายสักใบตั้งแต่เล็กๆครับมันคิดลักษณะนั้นครับ
ครับผม
พอดูไปดูมา เลยชอบอยู่ในใจเลย
ชอบเลยชอบตั้งแต่แรกพบเลย
ชอบตั้งแต่แรกแรกพบเลยชอบเลยแต่แรกเลยนะครับ
แรกเจอเลย
มันเพราะว่าถึงจะมันไม่เหมือนมากแต่มันก็คล้ายมากเหมือนกันครับ
ก็ต้องมีส่วนคล้ายแหละครับ
มีส่วนคล้ายเยอะเลยครับ
ขนาดผม ไปได้ยินแค่เสียงสวัสดีนี่ผมยังอึ้งอึ้งแป๊บหนึ่งเหมือนกันนะครับตอนที่ผมไปถึงประมาณทุ่มหนึ่ง ก็มันมีส่วนคล้าย หลายอย่างหลายอย่างครับมีส่วนคล้ายหลายอย่าง เดิมที่เจ้าของเขายังไงครับ
เดิมที่จริงเจ้าของเขาไม่ขายหรอกครับ
เจ้าของ เจอ
แต่ไปเจอแล้วแต่เจ้าของเขาไม่ขายก็อยากได้ตัวเมีย
แล้ว เขาอยากได้ตัวเมีย
อยากได้ตัวเมียมาเปลี่ยนแต่เขาไม่ขาย
ครับผม
ครับเขาอยากได้ตัวเมีย
คือตัวเมียอื่นไม่เอา
ไม่เอาเอาตัวเมียของ
ที่เขาอยากได้
ที่เขาอยากได้ตัวนั้นเพราะเคยอยู่ด้วยกันครับเคยอยู่ด้วยกันตรงนั้นเคยอยู่ด้วยกัน
อ๋อ ช้างพังเพศเมียเชือกนั้นนี่คือเขาเคยอยู่กับคุณลุงบิลล่า
ครับเป็นเมียเช่นนั้น เมล่าอยู่ด้วยกัน
เคยอยู่ด้วยกันแล้วคุณลุงบิลล่านี่อยากได้ อยากมาแลกเปลี่ยน
เปลี่ยน
ก็คุยกัน บังเอิญเหมาะเจาะเหมือนมีอะไรมาดลบันดาล คือตกลงกันง่ายเลยนะครับ FC คือเราไปถึงไปคุยกับเจ้าของเพศเมีย
เบ็ดเมีย
คุยกัน
ก็คุยกัน
เห มือนมีอะไรมาดลบันดาลใช่ครับ
ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆแล้ว2 ชั่วโมงเนี่ยแหละ
ครับผมคุยกัน
รู้เรื่องกันเลย
รู้คุยตกลง
คุยกันตกลง กันได้เลยว่าอาจจะของตัวเมียเขาเดือดร้อน
แบบนู้น
เรื่องตั้งเรื่องอะไรนะครับ
เรื่องคะแนนนะครับเรื่องคะแนน
เรื่องคะแนนเรื่องคะแนนเรื่องอะไรนะครับมาก
ครับผม เขาก็เลย
ก็เลย ต้องการ อีกคะแนนอีกส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่ง
ต้องการคะแนน ส่วนหนึ่งก่อน
ก่อน
ค
ผมก็
ือเรามา กลับมาจากบ้านก็เราก็รีบโอน คือเขาเดือดร้อนมากเลยนะครับ ทางเพศเมีย
เจ้าของช้างเพศเมียพังเจ้าของช้างพัง
ทางพังเจ้าของพัง คือช่วงโควิดนะครับก็เดือดร้อนกันทั่วหน้า บังเอิญกับเหมาะเจาะ กับคุณลุงบิลล่าอยากได้เพศเมียเชือกนั้นพอดีเราก็เลยคุยกันไปกันมาก็ตกลงกันได้
ครับ
ตกลงกันได้ ราคานี่ผมขออุบไว้ก่อนผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับก็ราคาก็พอไปพอมา
ครับ พอไปพอมาเหมือน
ครับผม
เชือกปัจจุบันนี้พอไปพอมาได้ครับ
ครับผมพอไปพอมานะครับ ก็หุ่นยาวเขาดีนะครับมีส่วนสมัยแต่ก่อนนี่อย่างนี้แหละครับพี่ใหญ่แต่ไม่สูงขนาดนี้ใช่ไหมพ่อ
มันก่อนมัน ไม่สูงขนาดนี้อันนี้ผมว่าจะน่าจะสูงกว่า
น่าจะสูงกว่าพี่ใหญ่
ตัวพี่ใหญ่เขาดูลักษณะนะครับแต่ผมก็ไม่กล้ายืนยันได้ขนาดนั้นยังไม่ได้ดูแต่ผมดูลักษณะแล้ว
ใช่ครับ ก็ สายตาคุณพ่อนี่
มันจะสูงกว่านั่น
ผ่านพี่ใหญ่ตั้งแต่เด็กๆนี่รู้เลยนะครับว่าพี่ใหญ่
อนาคต
เขามีลักษณะยังไงแล้วก็งาออกแบบไหนประมาณเดียวกัน
มาก็คล้ายๆกันแต่ตอนนั้นไอ้ตัวเยมันจะลงกว่านี้หน่อยหนึ่งแต่ตัวนี้มันจะขึ้นบานหน่อยหนึ่งแต่มันก็คล้ายกันอยู่ครับมันคล้ายกัน
ครับผม ครับผม มีส่วนคล้าย
กระสุนคล้ายกันเยอะครับ ใบหูใบอะไรตัวนี้มันจะแข็งกว่าตัวนั้นหน่อยหนึ่งครับ
ใบนั้นมันอ่อน
ลูกน้ำมันตัวนั้นมันจะอ่อนๆใบหูนะครับ
อันนี้แข็งครับ ครับ ก็ดูแล้วก็ต้องศึกษาดูใจกันนะคุณพ่อเนาะ
ครับก็ดูใจทุกเชือกเลยครับตัวนั้นเอามาตอนเอามาแต่ละเล็กก็ฝึกยากกว่าตัวนี้อีกครับตัวนั้นฝึกยากกว่า
ทุกเชือกเลยครับ อ๋อ พี่ใหญ่ของเราฝึกยากกว่า
นี่ก็เพิ่งได้ไม่ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยแล้วก็เข้ากันอยู่เข้าเคลียร์กันได้แล้วแต่ยังไม่เดินออกเดินเท่านั้นเอง
ครับใช่ครับ
ครับเราวันที่จะออกเดิน
คือเราต้องหาเลิกหายามก่อน
มาชาวบ้านก่อน ครับ
หาเลิกหายามหาวันดีๆ ค่อยออก ทีละนิดทีละหน่อย ก็
มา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 เดี๋ยวกินหนักมามามา
ถือ มาพี่มาพี่แล้วนี่
มาเลยมาเลย มาเลยมามา
นี่มานี่แล้ว
มาเลยมามามา มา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 
มานี่แล้ว
มามามา
มาเร็วมาเร็ว
มา
มานี่แล้วมาด้วย
มาเปลี่ยนอาจารย์ไหมเปลี่ยน
มา มานี่แล้วมานี่แล้ว
มามา เปลี่ยน
โอ้ ก็ถือว่ายังดีอยู่เนาะครับ
มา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 
ใช้ได้เลย
เอา
ก็ขนาดนี้ถือว่า
เนี่ย
ใช้ได้เลยนะครับ
เพราะว่ามันยังไม่คุ้นเคยกันครับ
ต้อง อีกสักระยะครับ แน่นอนคุ้นเคยแน่นอน
ก็ช้างทุกเชือกนะครับเราต้อง ออกจากเจ้าของเก่ามาหาเจ้าของใหม่เราต้องฝึกทุกเชือกเลยครับ
ใช่ครับ
ถึงมันจะคุ้นเคยกันอยู่ด้วยกันเหมือนลูกหลานครับ
ครับผม
นี่ก็ไม่นานหรอกครับก็อย่างมากก็ไม่ถึงไม่เกินเดือนหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวก็
ครับผม
เคยกันได้แล้วอยู่กันได้แล้วครับอันนี้ก็รู้ภาษาบ้างแล้ว
ขี่ได้สบาย นี่คือภาษานี่ สวัสดีนี่ครับแล้วครับเริ่มจะสั่งว่าครับนี่ก็ครับแล้วครับ
ลืมแล้ว
thank you เนี่ยยังไม่ลืมนะครับบุญมี thank you
โอ้ที่ทางนี้เหรอเฮ้ยที่ทางนี้เหรอไอ้คนจีนดีกว่า
พูดอยู่เลยอยู่เลย
คนเช่นให้เงียบไม่จ้านี่ พวกคุณจ้ามาเร็วนี่เร็ว ครับขอบคุณครับ FC หน่อยสิ โอ้ยทางนู้นก็ครับทางนี้ก็ครับทางไหนครับดีนะฮะ
อ้อยอยู่ครับอ้อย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 
กินอ้อยอยู่ ขอบคุณครับมาเร็วครับ
thank you หน่อย
ไม่เอา thank you ครับ
thank
ดังๆกว่านี้ดังกว่านี้หน่อยดัง
thank
ครับขอบคุณครับ FC ทุกท่านนะครับตอนนี้ต้องกำลังฝึกใหม่นะครับยังไม่รู้ภาษาเท่าไหร่นะครับ
ขอบคุณครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ก็จะคุ้นเคยค่อยเป็นค่อยไปก่อนครับ แต่ดูลักษณะแล้วมันจะคล้ายๆครับการสวัสดีการอะไรนะครับเสียง
เสียงนี่เป๊ะเลยครับ
<laughs> คล้ายๆกันนะครับ
เสียงนี่ออกนี่ เป๊ะเลยนะครับ
ครับ thank you ครับดังๆก่อนดีครับ ครับ ไม่เอา ครับยวงครับก่อน ดังกว่านี้ ครับขอบคุณครับเดี๋ยวให้ช่วยไม่จะรู้จุลาถ่ายคลิปด้วยไม่ลีนะ
สดแล้วสดแล้ว
จะให้เปรียบตัวงั้นเนาะ
โอเค
อ้าว
ก่อนที่จะไปถึงพลายบุญมีนี่หลายเชือกนะครับที่ผ่าน
โอ้ เห็นที่ผ่านดูนะครับ ไปดูประมาณ10 กว่าเชือกครับ 10 กว่าเชือกเนี่ยจะดูตัวไหนดูตัวไหนดูไปดูมาก็มันฝังใจอยู่ไอ้เชือกที่เห็นก่อนนะครับฝังใจอยู่เชือกนี้
เชือกแรกเลย
เชือกแรกเลย
เห็นตอนแรกเลย
ต้นแรกเลย
แล้วก็ไปไกลกว่าเพื่อนด้วย
ไปไกลก็ประมาณออกจากนู้นก็ประมาณ8 โมงครับไปถึงที่ช้างพักก็บ่าย 2 โมงครับถึงนู้นบ่าย 2 โมง
ก็
ไปกับเขานะครับไม่ใช่รถวิ่งลาดถนนลาดยางนะครับวิ่งขึ้นเขาขึ้น
ขนาดไปเห็นตอนแรกเห็นบอกว่าคุณพ่อจะอ้วกบ่
กว่าจะถึงช้างอ้วกเลยครับไม่ใช่อ้วกอ้วกอ้วกเลยครับรถขึ้นเขาขึ้นดอยครับ
อ้วก พอไปเจอตัวจริง
อ้วก พอไปเจอช้างปุ๊บ
หายเลย
เห็นปุ๊บโอ้หายวาบเลยครับ
โล่งโล่งโล่ง
ไอ้ความเหนื่อยของมันก็ จางไปหมดนะครับอยู่แต่ความคิดถึงตัวนี้เลยตัวแรกเลยนะครับ
ก็ จากใจเรามาสอบถามจากใจของคุณพ่อนะครับ
ค่ะ
ก็มีอะไรหลายอย่างที่ดลบันดาลให้มาเจอกับ
ครับ
พ่อพลายพี่พลายบุญมีของเรา
ตัวนี้
ก็ FC หลายท่านนะคะ วันนี้เรามาถามคุณพ่อให้หายข้อสงสัย ว่าที่มาที่ไปก่อนจะ
ครับ
เจอพลายบุญมีเป็นยังไง
ครับครับก่อนครับก่อนครับโยม
เห็นแล้วรู้สึกยังไงนะคะจากความรู้สึกคุณพ่อนะคะ
ครับ
คลายความสงสัยเลยนะคะ
ครับผม
โอ้
ก็ ถือว่าเป็น บุพเพนะคะ บุพเพสันนิวาสนะคะ ให้กับครอบครัวกวยอาเจียงนะคะ
มาเติมเต็ม
มาเติมเต็มให้คุณพ่อคุณแม่
ครับผมแล้ว
มาเติมเต็มให้ครอบครัวเรานะคะ
ครับผม ก่อนนี่ช้างเชือกนี้เนี่ย มีคนเห็นเยอะนะครับ
อ๋อ
เมื่อก่อนมี
มีคน
คนเห็นเยอะแต่ไม่มีใครสามารถเข้าไปเห็นถึงที่เลยนะครับ
เห็นเยอะ เยอะ ไม่มีบางคนก็ไปก็
อ๋อ
บางคนก็ไม่เห็น
ไม่เห็น
ค่ะ
เยอะเยอะไปหลายเจ้าไปเยอะ
มีพ่อควานหลายท่านที่สนใจ
ใช่ครับ
เจ้าพลายบุญมี
ใช่ครับ
ตอนแรกมันภาพมันตอนเล็กๆมันจะตามนี้หน่อยหนึ่งครับภาพมันจะดูแต่ผมว่าไอ้ช้างตัวนี้ผมอยากเจอ มันคล้ายๆไอ้
พี่ใหญ่
พี่สักใบเราพี่ใหญ่เรานะครับ
พี่ใหญ่เรา
ผมอยากเจอช้างตัวนี้ในหน้าพาผมไปเจอช้างชุดนี้หน่อยเชือกนี้หน่อย อยู่ไกลขนาดไหนผมก็ไปเพราะผมอยากเจอ
เหมือน
ตั้งแต่แรกนะครับ
อุปสรรคขนาดไหนก็จะไป
จะไป
ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาที่เราได้มาอยู่ร่วมกัน ก็ผมจะดูแลรักษาอย่างดีผมจะเลี้ยงให้ดีที่สุด ให้ดีเท่ากับพี่ใหญ่ของเรา เว้ยฝั่งนู้นทำอะไร
โอ้
<laughs> นอน
เล่นดินนะคะตาม
นอนเล่นแล้ว
โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับก็วันนี้เรามาสอบถาม
ภาษา ความรู้สึก
คุณพ่อความรู้สึก
จากใจเลยนะคะ
ครับผม
ครับก็สวัสดีครับผม
ครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพา และผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับ thank you
ครับ thank you ครับเลยครับนู้น
thank you.
ครับพี่
เออ